ได้เห็นหน้าเจ้าครั้งแรกก็มักเลย โอ้แม่สามเชยเจ้างามปานดารา
ตะเอ๋ วันนี้มาเจอกับยาหยีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีพี่ๆ ขอเข้ามานะคะ เพลงชื่อว่าหวานใจนะคะ เราไปฟังกันเลยไหม เราไปฟังกันเลย
ได้เห็นหน้าเจ้าครั้งแรกก็มักเลย โอ้แม่สามเชยเจ้างามปานดารา หรือว่าเจ้าเป็นเทพธิดา ตกลงมาจากฟ้า คนจนๆ จั่งเฮานี่มันสิสมเจ้าบ่น้อ แอบมาฮักเจ้าอยู่ในใจ ใบหน้าของเจ้ามันเฮ็ดให้อ้ายหลงใหล แต่ว่าเจ้าก็คงบ่แนม อยากได้เจ้าเป็นแฟน คนจนๆ จั่งเฮานี่มันสิสมเจ้าบ่น้อ เจ้าอยู่ในใจ ใบหน้าของเจ้ามันเฮ็ดให้อ้ายหลงใหล แต่ว่าเจ้าก็คงบ่แนม อยากได้เจ้าเป็นแฟน คนจนๆ จั่งเฮานี่มันสิสมเจ้าบ่น้อ
เพราะว่าเจ้านั้นงามกว่าไผตั้งแต่ที่ข้อยได้เจอมา เฮ็ดให้ข้อยนั้นจองน้องได้ อยากเข้าไปทักว่าฮักเธอนา ถ้าว่าเจ้าบ่ทันมีไผ ก็อยากให้เจ้าเป็นภรรยา ถ้าตัวเจ้ายังโสด ได้โปรดช่วยพิจารณา เจ้านั้นงามแฮง งามแบบเป็นเธอแฟน อยากได้มาผูกแขน สิมีสิบ่เธอเอิ้นว่าแฟน โอ้แม่น้องแม่แก้วตา เวลาที่เจ้าหันมา มันเฮ็ดให้อ้ายนั้นยิ้มได้ต้องคอยตาม
ได้เห็นหน้าเจ้าครั้งแรกก็มักเลย โอ้แม่สามเชยเจ้างามปานดารา หรือว่าเจ้าเป็นเทพธิดา ตกลงมาจากฟ้า คนจนๆ จั่งเฮานี่มันสิสมเจ้าบ่น้อ
แอบมาฮักเจ้าอยู่ในใจ ใบหน้าของเจ้ามันเฮ็ดให้อ้ายหลงใหล แต่ว่าเจ้าก็คงบ่แนม อยากได้เจ้าเป็นแฟน คนจนๆ จั่งเฮานี่มันสิสมเจ้าบ่น้อ
อยากได้เจ้ามาเป็นคนแรก ตื่นขึ้นมาเห็นเจ้าคนแรก ในทุกเช้าและก็ยามแลงและก่อนนอน ได้เห็นเจ้าแล้วก็อยากได้เจ้ามาเป็นแฟน ก็อยากได้เจ้ามาเดินนำกันพาควงแขน โอ้แม่กานดา เจ้าสมงามดังเทพธิดา อยากได้เจ้ามาเป็นภรรยา และข้อยก็หวังว่าเจ้าสิเมตตา สิยกให้เจ้าเป็นที่หนึ่งของหัวใจ และสัญญาว่าจะดูแลเจ้าให้ดีเรื่อยๆ ไป ได้เห็นหน้าเจ้าครั้งแรกก็มักเลย โอ้แม่สามเชยเจ้างามปานดารา หรือว่าเจ้าเป็นเทพธิดา ตกลงมาจากฟ้า คนจนๆ จั่งเฮานี่มันสิสมเจ้าบ่น้อ
แอบมักฮักเจ้าอยู่ในใจ ใบหน้าของเจ้ามันเฮ็ดให้อ้ายหลงใหล แต่ว่าเจ้าก็คงบ่แนม อยากได้เจ้าเป็นแฟน คนจนๆ จั่งเฮานี่มันสิสมเจ้าบ่น้อ
เพราะเจ้านั้นงามเหลือเกิน ดังเทพธิดาลงมาก่อน เจ้านั้นงามเหลือเกิน จนโตอ้ายนี้อยากได้น้อง เจ้ามันน่าฮักแฮง โอ้ยแม่แก้มแดง โอ้กัลยา ได้เจ้าเป็นหวานใจ มาเป็นลูกใภ้แม่อ้ายบ่ลา โอ้ยน้องแก้มแดง คำแพงเจ้าฮู้หรือบ่ โอ้เจ้านั้นน่าฮักเกิน ผู้บ่าวลาวใต้สิสมเจ้าบ่ เจ้างามแฮง ครั้งแรกอ้ายก็มักน้อง แต่อ้ายนี่ย้านบ่สม เพราะโตอ้ายนี่บ่มีเงินทอง
ได้เห็นหน้าเจ้าครั้งแรกก็มักเลย โอ้แม่สามเสยเจ้างามปานดารา หรือว่าเจ้าเป็นเทพธิดา ตกลงมาจากฟ้า คนจนๆ จั่งเฮานี่มันสิสมเจ้าบ่น้อ
แอบมักฮักเจ้าอยู่ในใจ ใบหน้าของเจ้ามันเฮ็ดให้อ้ายหลงใหล แต่ว่าเจ้าก็คงบ่แนม อยากได้เจ้าเป็นแฟน คนจนๆ จั่งเฮานี่มันสิสมเจ้าบ่น้อ
เพลงจบกันแล้วนะคะ ใครอยากให้ยาหยี REACTION เพลงไหนอีกก็ใต้คอมเมนต์นะคะ ก็เพลงนี้ก็เป็นเพลงแบบน่ารักหวานๆ ดีเนาะ เหมือนเธอเป็นหวานใจของฉันแบบเนี้ย เธอเหมือนเทพธิดา คนจนๆ อย่างอ้ายอะ ไม่สามารถที่จะแบบฮักเธอได้หรอก อะไรประมาณนี้ปะ